ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ลักษณะนิสัยของคุณในด้านเลว ที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ก็คือ ทัศนคติอันร้ายกาจเกินการของคุณที่มีต่อบุคคลอื่น และอารมณ์อันรุนแรงเกินไปของคุณนั่นเอง แม้ว่าสถานการณ์ของคุณจะดูดีมาก แต่โชคร้ายโดยอับฉับพลันก็จะเกิดขึ้นกับคุณในตอนท้าย นอกจากนี้คุณยังอยู่ในอันตราย คือต้องพบกับอุบัติเหตุหรือความยุ่งยากอยู่เสมอๆ ดังนั้นคุณควรจะวางแผนอย่างระมัดระวัง และประพฤติปฏิบัติไปด้วยความเมตตากรุณา และความเห็นอกเห็นใจต่อคนอื่นอยู่เสมอ ในส่วนเรื่องของความปรารถนานั้น มันจะไม่เป็นจริงขึ้นมา เนื่องจากความยากลำบาก มาขวางกั้น ถ้าคุณไม่มีความอดทนเสียเลย ในการจะมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้น ก็จะทำให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น ถ้าคุณเข้าหาโดยใช้กำลังอำนาจบีบบังคับ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะผละหนีไปจากคุณทันที ในเรื่องของความรัก คุณจะมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติสุดโต่งเกินไป ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ซึ่งกรณีเช่นนี้จะนำไปสู่ความรักที่มีแต่ความผิดหวัง ในเรื่องของการแต่งงานนั้น คุณจะเป็นคนที่อับโชค ความเห็นที่ไม่ลงรอยกันระหว่างคุณทั้งสองจะทำให้เกิดการหย่าร้างขึ้นได้ สำหรับเรื่องการเงินนั้น คุณจะต้องจ่ายเงินจำนวนมากในสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังไว้ การเสี่ยงโชคและการพนันนั้นไม่ว่าคุณจะชนะหรือพ่ายแพ้ มันก็จะอันตรายทั้งสิ้น หากจะเล่นการพนันในขณะนี้ เพราะมันอาจจะเป็น ได้ที่คุณจะถลำตัวลงไปลึก และทำให้เกิดการสูญเสียอย่างมาก สำหรับการเดินทางนั้น คุณควรจะยกเลิกการเดินทางครั้งนี้เสีย เพราะว่าคุณจะตกเป็นเหยื่อของขโมยหรือไม่ก็ได้รับบาดเจ็บจากการเดินทางในครั้งนี้ การเจรจาตกลง จะเป็นผลสำเร็จถ้าคุณหลีกเลี่ยงการใช้กำลังอำนาจบีบบังคับ และใช้ความรอบคอบดำเนินการไปตามแผนของคุณ สำหรับคนที่รอคอยนั้นไม่มาเนื่องจากอุบัติเหตุ สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ คุณกำลังอยู่ในอันตราย คือจะต้องแยกทางกับเพื่อนๆของคุณอันเนื่องมาจากพฤติการและ ลักษณะอุปนิสัยอันสุดโต่งของคุณเอง สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ในภายนอก ดูคุณจะมีชีวิตที่มีความสุข และรื่นเริง แต่ความเป็นจริงแล้วคุณตกอยู่ภายใต้ความวิตกกังวลและความกระวนกระวายนานาประการ และเพราะเหตุที่ดาวประจำชีวิตของคุณกำลังอับแสง ดังนั้นความพยายามใดๆก็ตาม จะไร้ผลประโยชน์ ไม่ว่าคุณจะดิ้นรนต่อสู้อย่างแข็งขันเพียงใดก็ตาม ขณะนี้เป็นช่วงเวลาของการอยู่นิ่งๆ ตามที่คุณ ได้เป็นอยู่ และจะพยายามสะสมรวบรวมพลังภายในของคุณเอาไว้ให้เข้มข้นอยู่เสมอ คุณไม่ควรจะเข้าไปรับทำอะไรใหม่ๆที่เสี่ยง และควรจะหลีกเลี่ยง จากทัศนคติที่ก้าวร้าวต่างๆ เพื่อนของคุณเป็นคนชนิดที่เอาจริงเอาจังต่อชีวิต คุณไม่อาจจะคาดหวังอะไรได้มากไปกว่าความสัมพันธ์ฉันเพื่อนเท่านั้น ในส่วนเรื่องของความรัก จำเป็นที่คุณจะต้องเห็นอกเห็นใจคนที่คุณรักให้มากยิ่งขึ้น การแต่งงานนั้นขึ้นอยู่กับแม่สื่อเป็นอย่างมาก ดังนั้นการเลือกผู้ประสานงานที่ดีจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับทางด้านการเงิน คุณกำลังเงินขาดมือ และในขณะนี้ แม้ความเป็นไปได้ยาก การที่จะขอยืมจากใครๆก็ตาม การเสี่ยงโชคและการพนัน คุณจะผิดหวังกับการเสี่ยงโชคดังกล่าว การเดินทาง คุณจะมีโชคถ้าเดินทางไปกับเพื่อนๆบางคน จงอย่าเดินทางคนเดียวเด็ดขาด ในส่วนของการเจรจาตกลงต่อรองเรื่องอื่นๆ ถ้าคนที่ไว้ใจได้เป็นผู้ประสานงาน คุณจะประสบผลสำเร็จ คนที่คุณรอคอยจะมาสายมาก ดังนั้นคุณจะถูกคนอื่นๆเกลียด ถ้าหากคุณหยิ่งเกินไป และคุณจะมีโชคอย่างมหาศาล ถ้าคุณทำงานใช้สมอง หรือมีอาชีพเป็นศิลปิน ดังนั้นขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันของท่านเอง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ขณะนี้เป็นเวลาที่คุณควรจะเพลิดเพลินและเป็นสุขในทุกๆสิ่ง คุณจะได้อยู่ร่วมงานเลี้ยงที่มีชีวิตชีวาและร่าเริงเบิกบาน อันเป็นงานเลี้ยงที่คนหนุ่มสาวจะมาร่วมเลี้ยงฉลองกัน แต่แม้ว่าทุกๆคนที่มาในงานเลี้ยงจะดูมีท่าทีมีความสุขมากก็ตาม ทว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ยังไม่ได้ประสบความปราโมทย์อย่างแท้จริง คุณจะโชคดีเมื่อคุณทำในสิ่งที่เล็กๆ และมันไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มงานที่สำคัญสำคัญหรือหนักหน่วงแต่อย่างใด สำหรับความปรารถนาของคุณนั้นมันจะสำเร็จขึ้นได้หากคุณพยายามต่อไป โดยใช้สิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันมาช่วยสนับสนุน ในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น ฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียงเพื่อนเล่นของคุณเท่านั้น ดังนั้นจงระมัดระวัง อย่าเข้าไปพัวพันกับงานเลี้ยงที่มีแต่ความมัวเมาทางกาม และสุราเมรัย ในเรื่องของความรัก มันจะไม่ออกดอกออกผลเป็นรักที่แท้จริง แต่กระนั้นคุณก็สามารถสนุกเพลิดเพลินไปกับมันได้ ในฐานะที่มันเป็นการละเล่นที่สนุกสนุก สำหรับการแต่งงานนั้นมันเร็วเกินไปสำหรับคุณหากจะแต่งงานในช่วงระยะเวลานี้ คุณควรคิดทบทวนไตร่ตรองอย่างหนึ่ง และจริงจังจนกว่าจะได้เวลาที่สุกงอมพอพอเหมาะเสียก่อน สำหรับด้านการเงินนั้นคุณจะไม่ขาดเงินในกระเป๋าเลย การเสี่ยงโชคและการพนันนั้น คุณจะมีโชคถ้าคุณสนุกกับการพนันโดยไม่เอาใจใส่กับเรื่องได้เรื่องเสียมาก สำหรับการเดินทางนั้น อย่าเอาแต่สนุกเพลิดเพลินในการเดินทางในครั้งนี้ สำหรับเรื่องการเจรจาตกลงต่อรองในเรื่องต่างๆนั้น ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆ แล้วอาจจะทำการตกลงกันไปได้เลย แต่ในเรื่องที่สำคัญสำคัญ คุณควรจะปรึกษากับใครบางคนรอบๆตัวคุณก่อน สำหรับคนที่รอคอยนั้นจะมาอย่างแน่นอน ข้อแนะนำสำหรับการทำนายในครั้งนี้ คุณอาจจะถูกกิเลสกามใคร่กุมหัวใจอยู่ และคุณก็ยังมีแนวโน้มที่จะก่อการทะเลาะวิวาทกับคนอื่นๆ ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ขณะนี้เป็นเวลาของการสังเกตดูกิริยามารยาทและการรักษาระเบียบ คุณจะเผชิญอันตรายอันใหญ่หลวง แต่คุณจะสามารถหลีกเลี่ยงมันเสียได้ ถ้าเพียงแต่คุณปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะกระทำสิ่งใดๆก็ตาม และพร้อมกันนั้นให้คารวะและสุภาพอ่อนโยน ต่อผู้คนทั้งหลายรอบข้างในตัวเราด้วย นอกจากนี้หากคุณต้องการความสำเร็จ จงทำงานลับหลังผู้อื่น โดยอย่าให้ผู้ใดทราบ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และข้อสำคัญ จงอย่าครอบงำกดขี่คนอื่นๆ ความปรารถนาที่สมเหตุสมผลจะปรากฏเป็นความจริงขึ้น แม้ว่าจะมีความล่าช้าอยู่บ้างก็ตาม แต่หากคุณดำเนินการตามระเบียบวิธีที่เหมาะสม และสมควรแก่เวลา ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณควรจะอุทิศตัวของคุณเอง แก่เพื่อนของคุณ ความรักของคุณค่อนข้างจะเน้นไปที่ความสนุกสนานทางเพศมากกว่า สำหรับในเรื่องของการแต่งงานนั้น จะเป็นคู่ที่เป็นไปด้วยกันไม่ได้เลย ดังนั้นถ้าหากคุณยังต้องการที่จะแต่งงานกับเขาหรือเธอ คุณจะต้องเตรียมตัวที่จะเผชิญกับปัญหา และความยุ่งยากนานา ในชีวิตวิวาห์ของคุณในภายภาคหน้า สำหรับทางด้านการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณพบกับคนที่ดีที่ไว้วางใจได้ และพึ่งพาอาศัยเขาในเรื่องนี้ได้ สำหรับในการเสี่ยงโชคหรือการพนัน คุณไม่สามารถเอาชนะได้ แม้ว่าคุณจะมีความสามารถอย่างแท้จริงก็ตาม ดังนั้นขอให้ระมัดระวังในเรื่องดังกล่าวด้วย สำหรับการเดินทางนั้นขึ้นอยู่กับหัวหน้าหรือผู้นำกลุ่มที่จะเดินทางในครั้งนี้ ในส่วนของการเจรจาตกลงต่อรองในเรื่องต่างๆ ความสำเร็จจะเป็นของคุณ ถ้าคุณแสดงความคารวะต่อสถานะหรือตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม และการดำเนินการต่อไปด้วยความรอบคอบ สำหรับคนที่รอคอยจะมาสายเนื่องจากอุปสรรคขัดขวางระหว่างทางนั้น สำหรับข้อแนะนำในครั้งนี้ก็คือถ้าคุณเป็นผู้หญิง ชายเจ้าสำราญ ผู้กลับกลอกกำลังจ้องมองดูคุณอยู่กลางทาง สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ขณะนี้เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่ และโอกาสนี้คุณควรจะละเลิกการปฏิวัติ และวิธีดำเนินการตามแบบเก่าๆเสีย แล้วใช้วิธีการใหม่ๆแทน โชคของคุณแม้ว่าจะมาล่าช้าไปบ้าง แต่ทว่ามันจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นมันจึงเป็นโอกาสอันดีที่คุณควรจะย้อนคิด ไตร่ตรองไปถึงอดีตที่ผ่านมา และพิจารณาสิ่งต่างๆทั้งมวลที่คุณได้สำเร็จสิ้นลงไปแล้วในปัจจุบันนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วน ทั้งนี้ก็เพื่อให้มีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ชื่นชมยินดีในอนาคต สำหรับในเรื่องของความปรารถนานั้น นอกจากที่เริ่มต้นอย่างชักช้าแล้ว ต่อมามันจะปรากฏเป็นจริงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนการใหม่ๆ หรือความคิดริเริ่มใหม่ๆ จะปรากฏดอกออกผลขึ้นมาให้เห็น ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับการเสาะหาเพื่อนต่างเพศ แต่หากคุณไม่ได้มีคนรักอยู่ก่อนเป็นการเฉพาะ สำหรับเรื่องความรักนั้นมีเครื่องชี้บอกว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนหวานใจคนเก่าโดยหาคนใหม่มาแทน สำหรับการแต่งงานนั้นอาจจะมีการขัดแย้งไม่ลงรอยกัน หรือมีปัญหายุ่งยากบางประการเกิดขึ้น ระหว่างคุณและคู่ครองของคุณเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป สำหรับทางด้านการเงินนั้น จะปรากฏมีวาระที่พึงพอใจสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมหวัง ในสถานการณ์ทางการเงินของคุณ การเสี่ยงโชคและการพนันนั้น คุณจะชนะเพราะโชคของคุณเวียนกลับมาดีขึ้น สำหรับการเดินทางนั้น คุณจะมีโชคถ้าแผนการเดินทางครั้งนี้แตกต่างออกไปจากครั้งก่อนๆ สำหรับเรื่องการเจรจาตกลงต่อรองนั้น อาจจะมีการตกลงเป็นที่น่าพอใจ ถ้าคุณปรับใช้แผนใหม่ๆ หรือใช้วิธีการใหม่ๆในการเจรจาตกลง สำหรับคนที่รอคอยนั้นจะไม่มาเนื่องจากมีการเปลี่ยนใจกระทันหัน สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการย้ายไปสู่ที่แห่งใหม่ จงระวังความใคร่ของคุณเอาไว้ด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ การทำนายในครั้งนี้จะให้ความหวังแก่คุณในเรื่องของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในท้ายที่สุด อันเนื่องมาจากผู้ที่เหนือกว่าและความปรารถนาทั้งปวงของคุณก็จะสำเร็จผลด้วย แต่คุณจะต้องไม่ดำเนินการไปแต่ลำพังคนเดียว และจงอย่าเอาชื่อเสียงของตนเองในความสำเร็จในครั้งนี้ สำหรับความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง เนื่องจากมีการร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดี สำหรับความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น ฝ่ายตรงข้ามมีเพื่อนชายห้าคน เธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์น่ารักมาก แต่เธอจะไม่เหมาะสมกับคุณในฐานะของหวานใจแต่อย่างใด ส่วนในเรื่องของความรักนั้น ความรักของคุณจะถูกหล่อเลี้ยงไว้อย่างราบรื่น ในสัมพันธ์อันแสนสุขกับเธอ ผู้เป็นที่รัก แต่อย่างไรก็ตาม คุณต้องคิดตรองดูให้รอบคอบด้วย เพราะเธอได้รับความเอาใจใส่อย่างมาก จากผู้ชายคนอื่นๆ สำหรับในเรื่องของการแต่งงานนั้นจะสำเร็จ ถ้าหากภรรยาของคุณไม่ทรยศหักหลังคุณเสียก่อน สำหรับทางด้านการเงินนั้น สถานการณ์ยังเต็มไปด้วยความหวังเป็นอย่างมาก ในส่วนของการเสี่ยงโชคและการพนัน คุณจะชนะถ้าคุณเล่นพนันโดยร่วมเอาเงินลงหุ้นกับเพื่อนๆ หรือได้รับคำแนะนำจากพวกเขาเอง สำหรับการเดินทางนั้น คุณจะเสียเปรียบถ้าคุณดำเนินการไปโดยลำพัง แต่คุณจะสามารถบรรลุ ถึงข้อยุติที่สำเร็จผลได้ ถ้าคุณปฏิบัติด้วยความสามัคคีพร้อมเพรียงกันกับคนอื่น สำหรับคนที่รอคอยนั้น มาแน่นอนไม่พลาดอย่างเด็ดขาด สำหรับ ข้อแนะนำในครั้งนี้ก็คือมีอันตรายคือผู้หญิงคนที่คุณมีความสัมพันธ์อยู่อย่างใกล้ชิด อาจจะหลอกลวงคุณได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ในช่วงระยะเวลานี้คุณกำลังเพลิดเพลินอยู่กับโชคลาภ ของผู้ติดตาม นั่นคือยอมรับความคิดเห็นของฝ่ายผู้อื่น และคุณควรจะยอมรับและเชื่อฟังแนวโน้มของเวลากับกระแสความคิดต่างๆด้วย การรวมกันของ สิ่งต่างๆบ่งชี้ว่าขณะนี้เป็นเวลาที่ผู้แข็งแรงจะต้องตามผู้อ่อนแอ ดังสุภาษิตที่บอกไว้ว่าการแพ้นั่นแหละคือชนะ ดังนั้นคุณก็คงจะมีความสุขอยู่ได้ แม้คุณกำลังจะล้มเหลวอยู่ก็ตาม พูดถึงเรื่องในความปรารถนานั้น มันจะเป็นจริงขึ้นมาถ้าคุณร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น สำหรับความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น คุณจะมีแววส่อว่าเป็นผู้หมกมุ่นมัวเมาในความรัก และจะสร้างความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับอีกฝ่ายหนึ่ง สำหรับเรื่องความรัก คุณมีแนวโน้มที่จะไม่แคร์หรือ ไม่ยี่หระต่ออะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิริยามารยาท หรือเรื่องของการปรากฏตัวออกให้บุคคลอื่นๆเห็น สำหรับการแต่งงานนั้น ฝ่ายตรงกันข้ามรักคุณอย่างทุ่มเทอุทิศชีวิตให้ แต่ความแตกต่างในเรื่องของอายุหรือวัยจะทำให้คุณต้องชั่งใจและไตร่ตรองดูให้มากๆ สำหรับเรื่องการเงินนั้น คุณจะหามาได้มาก และก็จ่ายออกไปมากเช่นเดียวกัน สำหรับการเสี่ยงโชคและการพนันนั้น คุณจะมีโชคถ้าคุณกระทำอย่างฉลาด โดยให้สอดคล้องไปกับพฤติการและโอกาสต่างๆในขณะนั้นด้วย พูดถึงเรื่องการเดินทางนั้น การเดินทางที่สนุกสนานเพลิดเพลิน จะปรากฏเป็นไปได้ถ้าหากคุณยอมรับ การตัดสินใจของคนส่วนใหญ่ สำหรับการเจรจาตกลงต่อรองนั้น คุณจะประสบผลสำเร็จ ถ้าคุณฟังความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้าม สำหรับคนที่รอคอยนั้นจะ มาถึงในไม่ช้านี้ สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ การเลือกเฟ้นอย่างรอบคอบว่าบุคคลใดจะเป็นผู้ที่คุณควรจะติดต่อเกี่ยวข้องด้วย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป